สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้นัดมากับพี่ปุ๊ก ซึ่งจะมาเล่าเรื่องราวข่าวสารวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ข่าวแรกเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ข่าวอวกาศกันก่อน
อืม
ล่าสุดมี อยากจะเอามาเล่ามากเลยงานวิจัยหนึ่งเขาบอกว่าการอยู่บนอวกาศนานๆหรือว่าอยู่ในสภาวะที่ไร้แรงโน้มถ่วงแล้วก็เจอรังสีที่มาจากนอกโลกเยอะๆอย่างเช่นรังสีคอสมิกเนี่ยอาจจะทำให้อวัยวะเพศชายเนี่ยเสื่อมสมรรถภาพลงใช้คำนี้ดีกว่าไม่ขันนกเขาไม่ขัน
<chuckles> นั่น <chuckles> เพราะอะไรมาดูกันดีกว่าค่ะน้องนัท
จริงๆมันต้องเกริ่นไปก่อนว่าแรงโน้มถ่วงกับร่างกายเราเนี่ยมันมีผลอะไรยังไงกันบ้าง
อืม
ปกติเราอยู่บนโลกเนาะเราก็จะมีอิทธิพลต่อแรงโน้มถ่วงระบบไหลเวียนเลือดระบบความดันกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
กล้ามเนื้อ
มันอยู่ได้ด้วยแรงโน้มถ่วงอะอย่างเช่นแบบเวลาเรายืนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เลือดเราก็จะแบบค่อนข้างที่จะ
สูงมาต่ำ
อะไรอย่างนี้แล้วความดันมันก็จะมีอาการเป็นปกติ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเราลองนึกภาพว่าถ้าเราไป อยู่บนอวกาศหรือว่า
ในสภาวะ
อย่างเช่นแบบในอย่างถ้าใครเคยเห็นในหนังในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆและทีเนี้ยการที่เราไม่มีแรงโน้มถ่วงอะระบบไหลเวียนเลือดระบบความดันหรือว่ามวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกของเราอะมันจะผิดปกติไปอย่างที่ควรจะเป็น
ไร้แรงโน้มถ่วง อือฮึ อืม
มันก็เลยจะส่งผลต่อสุขภาพเราอย่างแน่นอนและทีนี้งานวิจัยเนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเราระบบสืบพันธุ์ล่ะหมายถึงว่าอวัยวะเพศชายเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบด้วยไหมเพราะปกติแล้วอะการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายมันเกิดจากหลอดเลือดแดงบริเวณนั้นอะมันขยายตัวทีนี้ทีมวิจัยเขาก็เลยไปทดลองกับหนูทดลองก่อนแล้วก็ใช้สถานที่ทดลองเนี่ยอยู่บนโลกเรานี่แหละ
อืมค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ ก็ทีมวิจัยเขาก็จะลงมือทำการทดลองครั้งแรกของโลกนะคะ โดยตรวจสอบถึงความสัมพันธ์ระหว่างการท่องอวกาศกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศ โดยใช้หนูอย่างที่น้องนัทบอกซึ่ง
หนูตัวผู้
ใช่ค่ะ เขาใช้หนูตัวผู้เนี่ยจำนวน 86 ตัว แล้วมาแบ่งกลุ่มย่อย กลุ่มแรกค่ะ ก็จะเป็นการฉายรังสีอันตรายในสัดส่วนที่คล้ายคลึงกับรังสีคอสมิกในอวกาศ
ต้องบอกก่อนว่ารังสีคอสมิกเนี่ยเป็นรังสีที่มาจากนอกโลกนอก
อืม อือฮึ
ระบบสุริยะด้วยนั่นแหละก็คือส่งมาที่โลกก็มีผลต่อสิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างยิ่งเราอยู่บนอวกาศหรือว่านอกโลกออกไปเนี่ยก็จะได้รับปริมาณรังสีคอสมิกมากกว่าเราที่อยู่บนโลก
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะเอาเชือกผูกหางเพื่อยกขาหลังให้ลอยกลางอากาศ ก็คือ
นี่นึกภาพตาม
กำลังจะบอกว่าให้จำลองหนูในสภาวะที่ไร้แรงโน้มถ่วง ส่วนล่างของร่างกายนั่นเอง ซึ่งพอติดตามผลค่ะ เขาบอกว่า มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือหลอดเลือดไม่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศ ทีมนักวิจัยเนี่ยเขาก็พบว่าทั้งภาวะไร้น้ำหนักหรือว่าการได้รับรังสีเนี่ยมีผล ต่อเนื้อเยื่อหลอดเลือดที่ได้รับความเสียหายเลยแหละ แล้วก็ทำให้สมรรถภาพทางเพศเนี่ยเสื่อมลงจนอวัยวะเพศไม่สามารถแข็งตัวอีกต่อไป
โอ้ my god ก็คือเรียกได้ว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไปเลยใช่ไหม
น่ากลัวนะ ใช่
ซึ่งในข่าวเขายังบอกอีกนะว่าแบบ มันค่อนข้างรุนแรงกับสุขภาพหนู เพราะว่าอวัยวะเพศไม่สามารถคืนสภาพเดิมได้ แม้ว่าจะทดลองไปแล้ว
<chuckles>
13 เดือน ก็คือไม่สามารถฟื้นคืนได้ ก็เลย
อืม
หลังจากที่เขาได้ผลการทดลองในหนู ทีนี้นักวิจัยเขาก็ตระหนักแล้วว่าแบบ อ้าวแล้วคนที่ขึ้นไปอยู่ บนสภาวะแบบนี้
จะทำไง
นานๆ อาจจะไม่ได้นานก็อาจจะประมาณนึง แต่ไม่แน่ใจระยะเวลานะคะ ถ้าเขาได้รับผลกระทบตรงนี้แบบหนูขึ้นมาจริงๆแล้ว แล้วเขาจะยังไงต่อ ถ้าเขาต้องการมีลูก
อืม ถ้า
หรือว่าในอนาคต
อืม
มนุษย์เนี่ย ได้
เผื่ออยู่บนโลกไม่ได้แล้วอะแล้วต้องอพยพอะ
ถ้าสมมติโลกอยู่ไหมแบบไปอยู่ในอวกาศ หรือว่าไปอยู่บนดาวดวงอื่นที่แรงโน้มถ่วงมันไม่ได้เหมือน ไม่ได้เท่ากับแรงโน้มถ่วงที่อยู่บนโลกเราอย่างเงี้ย
ถูก เราจะทำยังไง แล้วเราจะสืบพันธุ์กันยังไง
สุขภาพเราจะสืบพันธุ์ยังไง นั่นแหละ นั่นแหละ
อืม
ก็เลยต้องตระหนักสิ่งนี้มากขึ้น ถ้าจะมีกิจการอวกาศที่ก้าวหน้าขึ้นนึกออกปะ
อืม ต้องมีการทดลองต่อไปว่า ถ้าสมมุติได้ไปย้ายอพยพจริงๆอะ แล้วเราจะสืบพันธุ์กันยังไง
หรืออาจจะต้องไปสร้างแคปซูล
ห้องที่มี
ห้องแคปซูลที่มันมีแรงโน้มถ่วงเท่ากับบนโลก
แรงโน้มถ่วง
หรือว่าแรงโน้มถ่วงที่คนน่ะสามารถอยู่ได้เพื่อเป็นการปรับตัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ว่าข่าวเนี้ยก็บอกอะไรหลายๆอย่างมากว่าเทคโนโลยีที่ก้าวมากขึ้นกับการขึ้นไปอยู่บนอวกาศก็ส่งผลต่อชีวิตมนุษย์อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ข่าวต่อไปค่ะ นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบอนุภาคลึกลับ ลึกลับอีกแล้วอ่ะ ตกมายังพื้น
ลึกลับไปหมด
ใช่ ตกมายังพื้นโลกเรา ซึ่งเขาตั้งชื่อว่าอนุภาคอามาเทราสุ
มันคือทีรามิสุของเรานั่นเอง
ไม่ใช่ทีรามิสุนะคะคุณผู้ฟัง คือทีรามิสุนี่เป็นขนม แต่อันนี้อนุภาคนี้ชื่อว่าอามาเทราสุ
<chuckles>
ซึ่ง ตั้งชื่อตามเทพีแห่งดวงอาทิตย์ในเทพปกรณัมของญี่ปุ่น
อื้อฮือ
นั่นแหละ
ค้อนทอ
ซึ่งเป็นการค้นพบจากทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยยูทาห์ ซึ่งเขาก็ค้นพบด้วยกล้องจากหอดูดาวเทเลสโคปอาเรในรัฐยูทาห์นั่นแหละ ไฮไลท์เด็ดเลยของอามาเทราสุเนี่ยคือเป็นอนุภาคที่มีพลังงานสูงมาก แล้วก็สูงถึง 240 เอ็กซะอิเล็กตรอนโวลต์
อืม
คือสูงกว่าพลังงานในอนุภาคของเครื่อง LHC หรือว่าเครื่องเร่งอนุภาคของเซิร์นที่มีการทดลองบนโลก
ค่ะ
คือสูงมากๆ เอ็กซะอิเล็กตรอนโวลต์นี่คือ 10 ยกกำลัง 18
โอ้โฮ
คือคุณเติมศูนย์ไปประมาณ 18 ตัวใน 240 อ่ะ ก็คือ
โอ้โฮ
เยอะมากจริงๆ นี่ก็คือไฮไลท์ว่า เอ๊ะ ทำไมมันพลังงานสูงได้ขนาดนี้ แล้วเขาก็สันนิษฐานต่อว่ามันมาจากไหน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ยังหาต้นตอไม่ได้ว่าอนุภาคเนี้ยตกลงมาจากไหน
อืม
แต่ว่ามีการสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะมาจากพื้นที่ว่างเปล่าที่อยู่ติดกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือก อาจจะมาจากกาแล็กซี่อื่น
อืม ค่ะ ซึ่งทีมวิจัยเขาก็ประเมินนะคะว่าต้นกำเนิดของอนุภาคอามาเทราสุค่ะ ที่เป็นไปได้อาจจะเป็นหลุมดำมวลมหาศาลที่อยู่ใจกลางกาแล็กซีอื่น โดยตั้งสมมติฐานว่าอาจเกิดจากการที่สสารเนี่ยถูกสลาย แล้วก็เหลือโครงสร้างย่อยของอะตอม คือโปรตอน อิเล็กตรอน และก็นิวเคลียส แล้วก็เหวี่ยง แล้วก็หลุด แล้วก็มากาแล็กซีเรา
มาที่โลกเรา
อืมใช่ค่ะ
อาจจะแวบมาที่โลกเราอะไรอย่างนี้ซึ่งเขาก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นรังสีคอสมิกซึ่งรังสีคอสมิกเนี่ยมันเป็นรังสีพลังงานสูงอย่างหนึ่งที่มีต้นกำเนิดมาจากนอกระบบสุริยะซึ่งแต่ปกติแล้วอะรังสีคอสมิกเมื่อเคลื่อนที่มาที่โลกของเราอะก็จะทำปฏิกิริยากับสนามแม่เหล็กบนโลกเราคือโลกเรามีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าป้องกันอยู่มันก็จะมีวิถีในการตกลงมาแบบไม่ตรงไม่พุ่งตรงแบบซิกแซกซิกแซกซิกแซกไปเรื่อยๆแบบไปตา
อืม ค่ะ อ่านึกออก ล ดแรงเสียดทานเรียบร้อย
มเส้นแรงสนามแม่เหล็กอะไรอย่างนี้แต่ว่าไออนุภาคอามาเทราสุเนี่ยมันสามารถพุ่งผ่านอวกาศระหว่างกาแล็กซี่แล้วก็มาถึงโลกเราได้เลยมันมีพลังงานสูงมากจนแบบทะลุทะลวงได้แต่ว่ายังไม่รู้แน่ชัดว่ามาจากไหนแต่ว่าข่าวแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งในปี
ค่ะ อือฮึ อืม อืม
1991 หรือว่าประมาณ32 ปีที่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
นั่นแหละคือตอนนั้นอ่ะก็เจออนุภาคคล้ายๆแบบนี้ตั้งชื่อว่าอนุภาค Oh my god Oh my god particle
อืมแล้วคือตอนนี้ก็คือสลายไปแล้ว
ก็น่าจะสลายไปแล้วนะคะตอนนั้นมีพลังงานสูงถึง
อือฮึ
320 เอ็กซาอิเล็กตรอนโวลต์ก็คือสูงกว่าอนุภาคอามาเทราสุด้วย
อือฮึ อืม
อันนั้นตรวจพบในปี 1991 ซึ่ง มันก็มีอะไรแบบนี้แปลกใหม่เรียกว่าแปลกใหม่ไหมก็ไม่แต่ว่ามีอะไรแบบนี้มาเรื่อยๆสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์หรือว่านักดาราศาสตร์นักฟิสิกส์เขาต้องทำต่อไปก็คือเขาอาจจะกำลังไปหาอยู่ว่าต้นกำเนิดอันนี้มาจากไหนแล้วก็
อืม
มันเกิดจากปฏิกิริยาอะไรในจักรวาลก็ต้องดูกันต่อไปนั่นแหละ
อืม
มาถึงข่าวที่น่าแปลกใจแล้วก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์สำหรับนัดเหมือนกันข่าวต่อไปกับ การที่นักบินอวกาศของ NASA เนี่ยทำกระเป๋าเครื่องมือหลุดออกจากสถานีอวกาศนานาชาติหรือว่า ISS ขณะที่กำลัง maintenance หรือว่าซ่อมบำรุง
อือฮึ
บริเวณสถานีอยู่ก็คือหลุดออกไปเลยค่ะพี่ปุ๊กหลุดแล้วก็แบบหลุดไปโคจรรอบโลกแบบวิ่งวิ่งวิ่งก็สามารถเป็นไปได้นะอันนี้เป็นค่ะ
ค่ะ <laughs> หลุดได้ไงก่อน
อาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ว่ามันหลุดออกไปแล้วแล้วทีเนี้ย
อืม อืม
เมื่อมันหลุดออกไปอ่ะก็ไปโคจรในวงโคจรของโลกด้วยความเร็วมากถึง
อือฮึ
17,000 เมตรต่อชั่วโมง
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนประมาณวันที่1หรือวันที่2นี่แหละซึ่งณเวลานั้นน่ะกระเป๋าเครื่องมืออ่ะอยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ415เมตรอยู่ในระดับวงโคจรตรงนั้นแล้วทีเนี้ยเขาก็มีการประเมินว่าแบบเอ๊ะมันจะโคจรไปได้อีกนานเท่าไหร่หรือมันก็จะโคจรตลอดไปนะอะไรอย่างนี้
อือฮึ อืม
ซึ่งกระเป๋าเนี่ยก็จะโคจรอยู่บน วงโคจรของโลกประมาณ 2-3 เดือน
อื้อฮือ นานอยู่นะคะแล้วน้องนัทรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงรู้ว่ามันหลุดรู้ป่ะ
จริงๆเขาก็รู้แหละตอนที่มันหลุดอะ แล้วทำไมเขาถึงจับภาพได้ใช่ไหม
<laughs> เพราะว่า เออใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะนักบินอวกาศชาวญี่ปุ่นค่ะ
อืม
เขาอ่ะกำลังจะจับภาพกำลังแบบถ่ายภาพภูเขาไฟฟูจินู่นนี่นั่น
อืม
แล้วบังเอิญอ่ะหันไปเจอวินาทีที่กระเป๋าเครื่องมือมันลอยในอวกาศไว้พอดี
ก็คือถ่ายได้แทนภาพภูเขาไฟฟูจิที่เขาจะถ่ายใช่ป่ะเขาก็ไป capture ภาพกระเป๋าที่มันกำลังลอยอยู่ในอวกาศพอดี
ไง โคตรบังเอิญ ใช่ อืม แต่สำหรับพี่อะตั้งคำถามเลยว่าอ้าว
อืม
แล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะมันอันตรายไหมอะ
อ่ะต้องบอกก่อน
จะหล่นใส่หัวเราไหม
มันอาจจะมีหลายๆคนที่สงสัยเนาะว่าแบบเอ๊ะแล้วอันนี้มันเป็นความผิดพลาดแล้วมันจะส่งผลต่อชีวิตมนุษย์หรือว่าระบบสิ่งแวดล้อมบนอวกาศหรือเปล่าแต่ต้องบอกก่อนว่าที่เขาบอกว่าโคจรอยู่ประมาณ
อืม ค่ะ
2-3 เดือนเนี่ยหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะ drop ระดับลงมาเรื่อยๆจนเข้าใกล้ผิวโลกมากขึ้นระหว่างนั้นน่ะโลกเรามีชั้นบรรยากาศอยู่แทนที่เขาจะเข้ามาได้โดยง่ายใช่ไหมไอ้กล่องเนี่ยเขาก็จะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะ
อืม อืม
อาจจะถูกเผาไหม้หมดไปแล้วในชั้นบรรยากาศแล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบหรือว่าตกมาใส่หัวใครนึกออกปะ
อืมเบาใจได้
แต่ถ้ามันไม่ถูก drop ลงมาเรื่อยๆมันก็จะล่องลอยกลายเป็นขยะอวกาศ
ก้งเก้งก้งเก้งไป
มันก็เป็นได้2แบบอันนี้คือตอบคำถามว่าอันตรายต่อชาวโลกไหมก็อาจจะไม่ได้อันตรายขนาดนั้น
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกอีกนะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ก็ไม่ส่งผลกระทบกับงานที่กำลัง maintenance ด้วยแล้วก็กระเป๋าใบนี้ถ้าใครอยู่บนโลกแล้วมีอุปกรณ์ที่ส่องได้เพียงพอก็สามารถมองเห็นได้ด้วยจากการที่คุณน่ะยืนอยู่บนโลกแล้วถ้าคุณเล็งไปแม่นพอคุณก็จะเห็นกระเป๋าใบนี้ลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศ
เหรอ
ใช่ใช่แต่อาจจะเห็นเป็นจุดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นเป็นรูปร่างกระเป๋าขนาดนั้น
จริงเหรอ อืมอืม
ก็เอามาเล่าให้ฟังสำหรับใครที่ดูใน
อืม
YouTube เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพขึ้นถ้ามีคลิปเนาะเราจะขึ้นคลิปให้ดูด้วยว่า
น่าเอ็นดู
ไอ้จังหวะหลุดหรือว่าจังหวะที่ลอยอยู่เนี่ยเป็นยังไง
<chuckles>
ก็เอามาเล่าให้ฟังกัน ข่าวต่อมานะคะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนาะกับการ คิดค้นและพัฒนาจมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Electronic Nose ขึ้นมาเพื่อเอาไปดมแล้วก็ดูว่าอันเนี้ยมีสารพิษหรือเปล่า อันนี้นะคะเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเบนกูเรียนแห่งเนเกฟของอิสราเอล ซึ่งเขาประดิษฐ์ไอ้เจ้า Sensify เนี่ยหรือว่าจมูกอิเล็กทรอนิกส์ที่ชื่อว่า
อือฮึ
Sensify ออกมาเพื่อบอกว่าอาหารชนิดนี้มีสารพิษปนเปื้อนจากแบคทีเรียจากเชื้อซัลโมเนลลาแล้วก็เชื้ออีโคไลหรือเปล่า ซึ่งเชื้อ2ชนิดนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าสัญญาณเฉพาะตัวในด้านอิเล็กทรอนิกส์ต่างกัน
ค่ะ
ก็คือสามารถส่งสัญญาณไฟฟ้าที่มาจากสารที่มีกลิ่นของมันให้เซ็นเซอร์ในจมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
อืม
Sensify เนี่ย
รับได้
ตรวจจับได้
อืม
ใช่ ทีเนี้ย อุปกรณ์ที่อยู่ใน Sensify อ่ะมีอะไรบ้าง เขาก็จะทำขั้วไฟฟ้าขึ้นมา เคลือบด้วยอนุภาคนาโนคาร์บอน
อือฮึ อืม
ที่ในงานวิจัยเขาก็เรียกว่า carbon dot
อือฮึ
ซึ่งเจ้า carbon dot เนี่ยก็จะตรวจจับสารประกอบอินทรีย์ที่มันระเหยได้ง่าย ระเหยเป็นไอได้ง่าย หรือว่าที่เขารู้จักกันในชื่อว่า VOC หรือว่า Volatile Organic Compound
อือฮึ
พอตรวจจับได้ปุ๊บ ทีเนี้ยในอุปกรณ์เขาอะในระบบเขาก็จะมีข้อมูลของสัญญาณไฟฟ้าของกลิ่นที่เยอะมากๆ แล้วก็ใช้ AI เนี่ยแยกว่าถ้ากลิ่นเนี้ยสัญญาณไฟฟ้าแบบเนี้ย
ไม่ดีแหละ
มาจากเชื้ออันนี้หรือเปล่า ซึ่งถ้ามาจากเชื้อเนี้ยมันก็จะส่งเป็นสารพิษต่อร่างกายเรา
อืม
ก็จะแยกออกมาได้ว่าอาหารชนิดนี้หรือว่ากลิ่นหรือว่าอะไรที่มันมีกลิ่นแบบเนี้ยมันมีสารพิษนะก็จะช่วยให้แบบการวิเคราะห์อาหารเนี่ยแม่นยำแล้วก็ไวขึ้น
อืมซึ่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะบริษัทเอกชนเนี่ยเขาก็จะได้ผลิตสินค้านะคะก็ผลิตอุปกรณ์ Sensify ออกมาออกวางจำหน่ายในท้องตลาดเป็นครั้งแรก
ก็คือ
เจ้า Sensify นี่แหละ
ผลิต ขายแล้ว
อืม ใช่ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีผู้ผลิตสินค้าจำพวกอาหารหรือว่าพวกที่ต้องตรวจสอบพวกแบคทีเรียพวกอาหารที่เป็นสารพิษเนี่ยเข้าสู่ห้องปฏิบัติการซึ่งจะใช้เวลานานหลายวันกว่าจะทราบผล
เรียกได้ว่าอันเนี้ยคือเป็นเหมือน pain point ที่
หลักๆเลยแหละที่ผลิตตัวเนี้ยออกมา
อุปกรณ์ตัวเนี้ย ทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้น
ใช่เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยสามารถนำไปใช้ได้ทันทีที่โรงงานผลิตอาหารแล้วก็ทราบผลตรวจสอบได้ในเวลาเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกได้ว่าถ้ามีแค่ตัวเนี้ยพวกวงการอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมันก็จะออกลายผลิตได้ไวขึ้นไม่ต้องมานั่งรอว่าสินค้าชนิดนี้ฉันต้องรออีก2-3วันเพื่อจะเอาไปผลิตว่าโอเคมันปลอดสารพิษนะอะไรเงี้ย
แทนที่จะส่งตัวอย่างไปตรวจที่ห้องแลบแล้วก็รอผลหลายวันเนาะก็ถ้าสมมุติไอ้เจ้า
ใช่
Sensify เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีประสิทธิภาพสูงแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ก็จะตรวจสอบได้ทันทีถูกปะ
อืม ค่ะ ถูกต้อง
ก็ถือว่าดีนะคือเป็นอะไรที่ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาทำประโยชน์ให้กับโรงงานหรือว่าอุตสาหกรรมอาหารหรือว่าอุตสาหกรรมที่จะต้องแยกแยะด้วยกลิ่น
ไว ต้อง อืม
นึกออกปะแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งคล้ายๆกันอันนี้อีกที่หนึ่งเป็นบริษัท
ค่ะ
NTT Data Business Solution ของเยอรมันเนี่ยเขาก็ทำจมูกอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันแต่ว่าเขาเอามาแยกแยะอาหารที่มีกลิ่นดีออกจากอาหารที่กลิ่นเน่าเสีย
อืม
ทีนี้เขาก็ฝึกให้ AI เนี่ยแหละดมกลิ่นกาแฟ3ถ้วยก็คือกาแฟที่สดใหม่ชงมาใหม่เลยแล้วก็กาแฟที่เริ่มที่จะเสียแล้วเริ่มที่จะบูดเน่าแล้วและอีกทีนึงก็คือเครื่องดื่มที่ไม่ใช่กาแฟเลยให้ดม3อันแล้วก็บันทึก
อือฮึ
จดจำองค์ประกอบของก๊าซที่มาจากกลิ่นกาแฟแต่ละถ้วย
อืม
แล้วก็เอากลิ่นเนี้ยจำไว้ แล้วก็ไปแยกแยะคุณภาพอาหารต่อไป ซึ่ง AI เนี่ยก็จะอาศัยการเรียนรู้การจดจำข้อมูลเยอะๆๆๆก่อนที่จะมาวิเคราะห์ใช่ไหม มันก็เหมือนกับ
อืม
คนเราอะที่แบบเน้นการจำหรือไม่ก็เน้นการจดบันทึก ยิ่งเรามีข้อมูลมากมากเท่าไหร่อะ
ใช่
เราก็จะเอาข้อมูลนั้นอะมาใช้ประโยชน์ต่อไปได้ว่าสมมติเจอสถานการณ์เนี้ยเราก็จะหยิบข้อมูลนี้มาใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งประโยชน์ของการศึกษาประโยชน์ของสิ่งประดิษฐ์เนี้ยมันก็อาจจะนั่นแหละอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือช่วยให้วงการอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยได้ปรับตัวแล้วก็ได้การวิเคราะห์ที่ไม่ต้องใช้คนอันนี้บอกแบบนี้ได้ไหมใช้
ค่ะ ใช่ ใช่
AI มาช่วย
แต่ถ้าอีกอย่างนะประโยชน์อีกอย่างเลยนะ ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดจากการดมกลิ่นของสุนัข
อุ๊ยถ้ามันเอาไปมันเอาไปประยุกต์ได้นะอย่างแบบ
สุนัขเตี่ย บอกเลยค่ะว่าสุนัขก็คือ
ปลอดภัยขึ้นไหมสถานการณ์ที่เสี่ยง
น้องหมาไม่น้องหมาตกงาน
อันนั้นก็ได้แต่ว่า
<chuckles> เออแต่ว่าถ้ามองอีกมุมนึงถ้าสมมติว่าเป็นเกี่ยวข้องเกี่ยวกับระเบิด อย่างที่น้องนัทเอ่ยมาก็คือน้องหมาน้องนัทก็จะปลอดภัยไม่ใช่
ไม่ใช่
แซวแซวแซว
<laughs> คือ
น้องหมาก็จะปลอดภัยจากระเบิด
ถ้ามันมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับกลิ่นหรือว่าอะไรมันมีไหมนะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะคอมเมนต์มาได้นะคะจากระเบิดได้มันก็จะช่วยได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการดมสารเสพติดอันนี้มีกลิ่นแน่นอนซึ่งถ้าเรามีเซ็นเซอร์ตรวจรับกลิ่นที่เป็นสารเสพติดหรือว่าสารอันตรายอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยมันก็จะช่วยในวงการอีกวงการหนึ่งก็คือวงการของสืบสวนสอบสวนได้เช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ
ข่าวสุดท้ายค่ะมาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกนะคะล่าสุดมีรายงานจากนักธรณีวิทยาจากหน่วยสำรวจแอนตาร์กติกาของอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังเคลื่อนตัวออกจากชายฝั่งแอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้ขึ้นเหนือเรื่อยๆ
ซึ่งค่ะภูเขาน้ำแข็ง
ชื่อว่า
ที่มีชื่อว่า A23A
ใช่
ซึ่งเป็นภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยขนาดพื้นที่เขาเนี่ยก็คือ 4,000 ตารางกิโลเมตร หรือว่าใหญ่กว่านครนิวยอร์กถึง 3 เท่า หรือแตกออกจากชายฝั่งทวีปแอนตาร์กติกาแล้วค่ะน้องนัท แล้วก็เริ่มเคลื่อนตัวเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ทศวรรษ ก็คือ 30 ปีนั่นเอง หลังจากที่ติดอยู่ชายฝั่งทวีปแอนตาร์กติกามาตั้งแต่ปี 2529 ค่ะ
แอนตาร์กติกาก็คือขั้วโลกใต้เนาะอย่างที่บอกไปแล้วและทีเนี้ยเขาตรวจสอบจากไหนว่าภูเขาน้ำแข็งนี้เคลื่อนตัว
อืม
คือนักธรณีวิทยาเนี่ยเขา ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็เลยเห็นว่าภูเขาน้ำแข็ง A23A เนี่ยซึ่งมีน้ำหนักเทียบระดับล้านตันน่ะ
อือหือ
กำลังเคลื่อนตัวผ่านตอนเหนือ
อืม
ผ่านปลายเหนือสุดของคาบสมุทรแอตแลนติกขึ้นเหนือไปอาจจะด้วยกระแสน้ำกระแสลมที่พัดพาไปเรื่อยๆมีอิทธิพลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าภูเขาน้ำแข็งอันเนี้ยถือว่ามีขนาดใหญ่ไม่ได้แตกออกง่ายๆไม่ได้เคลื่อนออกง่ายๆก็เลยเป็นอะไรที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาสนใจแล้วก็อาจจะต้องทำการศึกษาอย่างใกล้ชิดอีกเรื่อยๆซึ่งสาเหตุที่ภูเขาน้ำแข็งเจ้าก้อนเนี้ยเคลื่อนตัวได้นักธรณีวิทยาเขาก็บอกว่าเมื่อมันมาจากไอน้ำที่เพิ่มขึ้นนั่นก็คืออาจจะอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนไปนึกออกปะทำให้น้ำเนี่ยมันระเหยกลายเป็นไอมากขึ้นแล้วทีเนี้ยมันก็ทำให้ภูเขาน้ำแข็งที่ติดอยู่กับพื้นทวีปอ่ะ
อืม
มันบางลงเรื่อยๆก็เลยทำให้เคลื่อนตัวไปตามกระแสน้ำเรื่อยๆกระแสน้ำกระแสลมซึ่ง
อือฮึ อืม
สิ่งที่เขากังวลอย่างหนึ่งคือถ้ามันเคลื่อนที่ไปติดกับเกาะเซาท์จอร์เจียก็คือตอนเหนือของ ถ้าใครดูแผนที่โลกเนาะ
ค่ะ
มันจะขั้วโลกใต้เป็นแอนตาร์กติกา
อือฮึ
ขึ้นเหนือไปอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงในแผนที่โลกซึ่งมันอาจจะอีกเยอะในของจริงเนาะมันจะเป็นเกาะเซาท์จอร์เจียซึ่งเขาก็กลัวว่าถ้ามันเคลื่อนไปติดตรงนั้นน่ะมันจะไปมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต
<laughs> อืม อืมระบบนิเวศบริเวณนั้น
ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะส่งผลยังไงต่อเขาก็ต้องวิเคราะห์กันต่อแต่ที่แน่ๆคือเขากลั
อืมก็คือเสี่ยง
วว่าจะไปมีปัญหากับสัตว์
อือฮึ
สิ่งมีชีวิตนั่นแหละก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันถ้ากระแสน้ำกระแสลมมันบังเอิญเหมาะเจาะพอดีที่พาไปปุ๊บแล้วก็ติดแป๊บอย่างเงี้ย
อืม อืมทำยังไง
แล้วมันจะ ใช่ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็ถ้ามีผลวิจัยออกมาแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานเนาะกว่ามันจะเคลื่อนไปแต่ถ้ามันมีอัปเดตอะไรยังไงเราจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอย่างแน่นอน แต่ว่าวันนี้ หมดข่าวแล้วหมดมุกที่จะเล่าแล้วจริงๆ
ค่ะ <laughs>
ต้องเดี๋ยวนะกับพี่ปุ๊กต้องลาไปก่อนนะคะก็ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าตามเพื่อนมาดูด้วยเพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจทำต่อไปแล้วก็
ใช่
ถ้าแบบมีคอมเมนต์อะไรหรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบแล้วก็ปรับปรุงรายการของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นแต่ว่าวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ